สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมบ่าวไข่หลุบจะมารายงานสถานการณ์ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าหรือโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าผมลืมไปเลย คิดว่าวันนี้เป็นวันเบื่ออ้อทำไปทำมาวันนี้ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันแรงงานนะครับก็คนแก่ผู้จ่ายแรงงานก็ได้หยุดงานโรงงานโรงไร่เขาก็หยุดกันนะครับผู้จ่ายแรงงานก็ได้หยุดกัน ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ในเรื่องของการเกษตรเมื่อก่อนก็ตื้อกันปนั้นแหละแล้วก็จะมีวันจะเริ่มจะล่องหยุดงานกันสักวันหนึ่ง ก็เรียบร้อยไปแต่ว่าต่อเช้าแน่นอนนอนแน่ นะครับเบอร์อ้อแน่นอนต่อเช้าค่อยแก็บควันไว้หมอแต่คืนนี้ก็เอาเก็บทุ่มทุ่มสองวันพอได้ควันต่อเช้าบวกบวกกับบางทีได้เละมะ กว่าเจ้ามือกันและอย่าอันกันมานักเลง <laughs> ยิงโชยิงไม่ค่อยตู้กันแต่ที่แน่ๆครับพี่น้องครับ ลอตเตอรี่ช่วงนี้มาเที่ยวปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่แถวบ้านเรา ไม่รู้ว่าในตู้ใบบักไอ้ลูกตีและเลี้ยงกันต่างเมืองครับ สำหรับผู้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ครับ สำหรับผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคทั้งหมดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามราย ตรงตรวจไม่พบเชื้อเจ็ดสิบห้ารายผู้ป่วยยืนยันรายไม่ สี่สิบแปดรายผู้ป่วยยืนยันสะสมเจ็ดร้อยห้าสิบห้าราย อยู่ระหว่างการรักษา หกร้อยสามสิบสี่ราย กลับบ้านแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบรายบายใจพุทธ เสียชีวิตหนึ่งราย และก็อำเภอเมืองวันนี้ผู้ป่วยสามร้อยยี่สิบหกรายเพิ่มอีกยี่สิบรายอำเภอกาญจนดิษฐ์ สี่สิบเอ็ดรายเพิ่มมาหนึ่งรายดอนสักสิบหกรายไม่ขึ้นไม่ลง เกาะสมุยห้าสิบเก้ารายเพิ่มขึ้นมาหนึ่งรายเกาะพะงันสิบเจ็ดรายเพิ่มขึ้นมาหนึ่งราย อำเภอพุนพินสามสิบห้ารายเพิ่มขึ้นมาสามรายอำเภอตาจ้างสิบสองรายนี่ไม่ขึ้นไม่ลงอำเภอชัยยาสิบเก้ารายไอ้ยะเพิ่มขึ้นมาเจ็ดรายดู อำเภอตาชนะเก้ารายเพิ่มขึ้นมาสามรายมาแล้วก็อำเภอวิภาวดี มีสองราย อำเภอเคียนซาสิบหกรายเพิ่มขึ้นมาหนึ่งรายอำเภอพนมสิบรายอำเภอตาขุนสองรายไม่ขึ้นไม่ลง อำเภอคีรีรัตน์นิคมสิบเจ็ดรายเพิ่มขึ้นมาห้าราย อำเภอบ้านนาท่านยี่สิบแปดรายอำเภอบ้านนาเดิมสามราย อำเภอเวียงสะร้อยเจ็ดรายเพิ่มไปสองราย และอำเภอประแสงสิบหกรายไม่ขึ้นไม่ลงอำเภอชัยบุรี ห้ารายเพิ่มขึ้นมาสี่ราย นี่คือสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ละอำเภอครับ วันนี้บ่าวไข่หลุบพร้อมกับทีมงานได้มีโอกาสไปมอบของไปเยี่ยมโรงพยาบาลสนามตารุงจาง และก็ไปที่โรงพยาบาลสนามที่ราชภัฏสุราษฎร์ธานีพบทีมงานโกไปกันนั่งกันแล่งกันไปแล่งกันมา โดยเฉพาะพี่อ้นคนเก่งของเราแหละครับ แต่ว่าบนอุบอิบอุบอิบไม่รู้ปันปรือคนที่มีใจเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวม บางทีการทำงานหลายๆฝ่ายก็ต้องสำคัญทำความเข้าใจกัน กันทำคนละอย่างทำคนละเรื่องไปไม่กระตุกเหมือนกันแหละเจ้าวะ เออนี่ก็ได้ยินไปไปสอบตามความเป็นโยสารทุกทุกดิบบ่าวจ้องของเรา บ่าวเคยลุบด้วยความเป็นห่วง ปัดกระเป๋าเพชรเพชรไข่ดาวจ้องโลป่าไปคว้าเรื่องว่ากับข้าวควายข้างหน่อยจืดได้เร่ง ตึงก็ต้องเอากองเพชรเพชรเลย ช่วงนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาประกาศให้พ่อแม่พี่น้องอย่าไปยบเล่นการพนันอย่าไปทำไรแก่ผิดกฎหมายในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาพันนี้ แต่ว่าดูแกก็มุยเจ้าว่าหลักจนใกล้กันลุกเจ้าหน้าที่ไปตกใจเล่นกันคนละทิศคนละทาง เออนี่แหละแกก็เรียกว่าบอลเล่นบอลเล่นจัดนุกได้แรงและแกปุ่นปินเจ้าว่าหลักเล่นไปต้องกันนุกเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ไปอุดรูไปได้ไม่โต๊ะหนังเลยนะมึงเลยนะกู ไอ้นี่ตานนายอำเภอวิทูตอินทรกำเนิดเอาจริงแหละตานนายอำเภอจอมเฮียบของเรานะครับก็เป็นกำลังใจและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ต่อเช้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยนายพงศักดิ์จากแก้วนายกอบจ นั้นได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อตู้ความดันลบนำร่องโครงการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชน ต่อเช้ากำหนดภารกิจในพื้นที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมหมู่ที่สามตำบลบ้านยางเคยแค่ตรงใจ ว่าตัวเองไปสัมผัสไก่กลุ่มเสี่ยงบันปลือที่ไปตรวจกันลองแลไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไรแต่ว่ากินข้าวไปแต่เรือน ไปตรวจกันเลยไม่ต้องให้นินทาคนนู้นคนนู้นหวาคนนี้คนนี้หวาคนนั้นโอ้ป่งป้ายเม็ดวางนี่ แกปมแรงอยู่นั่นแหละว่าโกรธกันแกเม็ดแล้วโควิดมาตั้งที สำหรับวันนี้แกมีการเปิดให้ลงทะเบียนผู้ที่จะรับวัคซีนโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังทั้งหมดเจ็ดโรคแต่ว่าบอกให้ลุกจำผิดว่าเก้าโรค วันนี้จำนวนประชาชนที่จองวัคซีนผ่านหมอพรมจำนวนสองแสนเก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้าราย นี่ข่าวนี้แหลมน่าควังนายเพชรระวีมาจะมาดนรอรอบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมไม่ เออแรงน่าควังเสียงว่าในภาวะวิกฤตแบบนี้ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า คนติดวันละสองพันว่า นะครับแทนที่นักการเมืองไทยทุกพรรคจะร่วมมือร่วมใจร่วมกับประชาชนฟันฝ่าให้พ้นวิกฤตนี้ไปได้ แต่นักการเมืองกลับมาทะเลาะกันทุกวันทุกวันจนประชาชนยับเอื้อม บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานเหนื่อยแค่จากนอนไม่ได้นอนกินไม่ได้กินแต่นักการเมืองเอาแต่รบแย่งชิงอำนาจแย่งชิงชื่อเสียงแย่งชิงผลประโยชน์นี่แหละจำไว้จ้าพี่น้อง เออแค่ที่เหลือตั้งยังปีว่าแล้วท่อท่อคนไหนมาในพื้นที่ช่วยในเรื่องของโรงพยาบาลสนามเรื่องของพี่น้องแค่โต๊ะกักกันข้าวปลาอาหาร เคยมั่งกะเลกันให้ดีแหละที่ลั่งไรจะแล้ว นักการเมืองเราเลือกเข้าไปเป็นตัวแทนของเราที่จะดูแลทุกๆของพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆ แต่ไปรบกันในสภาไปรบกันนอกสภาแล่งกวางไม่กล้ารู้เรื่องเหมือนกับหมดหัวด้วนแหละคนคนนุกจริง ไม่รู้ต่อหรือที่ได้เป็นเทพึ่งของประชาชนสักทีแล้ว และก็ขอขอบคุณไปยังพ่อแม่พี่น้องบริษัทห้างร้านต่างๆที่บริจาคข้าวของสิ่งของต่างๆให้กับโรงพยาบาลสนามให้กับโรงพยาบาล นี่แหละแกก็ว่าทำบุญทำทานทำไรไปทำให้กับโรงพยาบาลไปทำให้กับโรงเรียนดีว่าไปทำให้กับวัดบางทีนะครับ เอาไปสร้างโบสถ์ช่วยๆเอาไปสร้างพระเยอะๆรักษาคนไม่จะได้แต่เอาไปสร้างอุปกรณ์กับโรงพยาบาลบางทีมันที่ช่วยได้ได้มั้ง เอาไปตอดป้าป้าให้กับโรงเรียนบางทีมันจะช่วยให้เด็กเป็นคนที่เรียนเก่ง มีความรู้มีความสามารถมีโอกาสในอนาคตกันมั้ง คิดแลกันให้ดีแหละ จบรายงานข่าวบ่าวไข่ลุบ MTC.TVphone รายงาน